สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับ ช่องเจนห์ ธนพงศ์ คำผุนร่วมมิตรครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮากะอยู่กันที่บ้านสามพร้าวนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลนะครับ ของลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตรพี่น้อง เป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายฤดูกาลนะครับพี่น้อง วันนี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับ การเตรียมความพร้อมนะครับ เพื่อจะส่งความม่วนความซื่นนะครับ ส่งท้ายฤดูกาลนะครับ ส่งท้ายฤดูกาลนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง ผมก็เลยเอาบรรยากาศสดๆ ตอนนี้นะครับ มาให้พี่น้องได้รับชมนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ติดตั้งเวทีได้ประมาณ 60% แล้วนะครับ แล้วพี่น้องท่านใดที่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ มาม่วนมาซื่นกันได้เด้อครับ กับบรรยากาศส่งท้ายฤดูกาลเต้ยโสตายพี่น้อง สำหรับคืนนี้นะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผม แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตนะครับ ช่วยเหลือครอบครัวนะครับ ที่พระเอกนิวมุกดานะครับ ครั้งสุดท้ายด้วยนะครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่เป็นแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ก็มาให้กำลังใจนะครับ กับทีมงานคำผุนร่วมมิตรในฤดูกาลนี้ครับ มาส่งท้ายความม่วนความซื่นนำกันครับพี่น้อง ตอนนี้หน้าเวทีก็เริ่มมีเสื่อเริ่มมาปูแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มมาปูจองไว้แล้วนะครับ ด้านในเฮากะสิกำลังเริ่มจัดของพี่น้อง ก็เลยเอาบรรยากาศนะครับ การติดตั้งเวทีนะครับมาให้ดูนะครับ เย็นนี้ก็จะมีไลฟ์สดนะครับ น่าจะมีไลฟ์สดชมฟรีนะครับพี่น้อง ทีมงานไลฟ์สดนะครับ น่าจะมีไลฟ์สดชมฟรีให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลกนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ๆ นะครับ ก็มาให้กำลังใจทีมงานคำผุนร่วมมิตรกันได้พี่น้อง เต้ยโสตายแน่นอนนะครับพี่น้อง กับเครื่องเสียงดังกระหึ่มนะครับ มื้อแลง มาม่วนส่งท้ายนำกันนะครับพี่น้อง พาพี่น้องเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะครับ นี่ครับ
เอาแขกแล้วเนี่ย
ล็อกบ่เปียกตัว
แขกนั่งนี่
บรรยากาศด้านในก็เริ่มที่จะเตรียมความพร้อมกันแล้ว นี่ครับ แดนเซอร์เราก็เริ่มที่จะตากชุดนะครับ เตรียมความพร้อมการส่งท้ายฤดูกาลนะครับ แลงนี้นะครับพี่น้อง เลยนำภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับ นี่ครับ ดอกไฟเวทีนะครับ
กลับบ้านสิ
นี่ด้านหลังก็มีไอศกรีมนะครับ ด้านหลังมีไอศกรีม มีน้ำส้ม น้ำโค้กครับพี่น้อง น่าจะจากแฟนคลับพี่หนึ่งนะครับ ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศคร่าวๆ นำให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ มื้อแลงฝากพี่น้องนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคำผุนร่วมมิตรกันหลายๆ เด้อครับ ที่บ้านสามพร้าวนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ